มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านทั้งสองหลังของนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดัง อย่างแซ็คชุมแพ จากอดีตช่างทำเฟอร์นิเจอร์ ได้กลายมาเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง จากเพลงฮิต คำแพง จนทำให้มีคอนเสิร์ตและงานเข้ามาอีกมากมายสำหรับบ้านหลังแรกของเขานั้น เป็นบ้านที่อยู่ที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิด ซึ่งทางรายการที่นี่หมอชิดเคยไปเยี่ยมชมมาแล้ว หน้าบ้านมีรั้วสีขาว เป็นบ้านปูนชั้นเดียว ภายในบ้านไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย อยู่กันแบบเรียบง่ายเมื่อเขาเริ่มมีชื่อเสียง มีรายได้พอสมควรแล้ว และต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพบ่อยๆ จึงได้ตัดสินใจซื้อบ้านที่กรุงเทพเอาไว้อีกหนึ่งหลัง สำหรับพักผ่อน เป็นบ้านที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งหมด บ้านสวยหลังนี้ทางรายการตีท้ายครัวก็เคยไปเยี่ยมชมมาแล้ว เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น หน้าบ้านมีโรงจอดรถกว้างขวาง ซึ่งรอบๆบ้านดูร่มรื่น มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย ปลูกต้นไม้เรียงรายรอบรั้ว มีสนามหญ้า และจัดมุมไว้สำหรับปาร์ตี้เล็กๆด้วยภายในบ้านกว้างขวาง พอเข้าไปก็เจอกับห้องนั่งเล่นพอดี มีโซฟาขนาดใหญ่ พร้อมกับโต๊ะกลมอยู่ตรงกลาง ตกแต่งด้วยโทนสีขาวครีมน้ำตาล และใกล้ๆกันเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ต่อมาเป็นห้องนอน ชุดเครื่องนอนสีสันสดใส มีทีวีขนาดพอดีอยู่ในห้อง พร้อมระเบียงสำหรับชมวิวข้างนอกด้วย นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักมากมายที่เหล่าแฟนคลับซื้อให้ ส่วนตู้เสื้อผ้าก็มีผ้าขาวม้าอีกด้วย ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ